มันไม่ตกนี่คนจนเราเรื่องเบอร์นี่ อ๋อนั่น อันมึงแหละวัดนั้นกูเจอ 1 2 3 ออกไร 4 5 6 ออกเลขมึง พอวัดหลังกูเจอดัก 6 7 8 ออกไร 9 10 เญก ไอ้เท่งก็แตดกันเหรอเบอร์มึงขาหก กูไม่รู้แรงไร กูได้แตก กูได้ตามมึงแล้วกูบายใจ บายใจ เว้นวันก่อนที่กูยืนตกเบ็ดอยู่เฉยๆไว้ ให้มึงมาเชิญกูคุย ไอ้กูก็พอคุยกับมึงก็คุยเพลิน ซอย เรียกแม่มาโรมุกยาเกี่ยวเจนเนื้อจะป่าเดย อัน วันไปเลยในน้ำกล้วยเล็บอยู่เวม เวม เวม ตกใจว่าผีหลอก ข้าแล้วปาบน้ำไม่เต็งปบมุกยากู ซอยมวนจุดมองแล้วไป แม่มตั้งหน้าอกก็แล้วเหลากูแลกว่าปะ แล้วจัดเปรตจริง เปรตเลือดดุดหนุ่ยไม่พุทธ มึงอย่าไปปรำมันนะเรื่องเบอร์ จริง ไอ้เราทำเพื่อเนี่ยไม่ต้องพุทธนี่มึงว่า เรื่องเบอร์นะ นั่น จัดหน่อย อ๋อ ไม่ได้เนอะ เบอร์นี่มันเป็นศูนย์รวมแห่งความฉิบหาย ในศูนย์รวมเพื่อ นี่ภาษาใต้บ้านเราก็เรียกว่าเบอร์ แต่ถ้าภาษากลางก็เรียกว่าหวย หวย ถึงคำว่าหวยนู่นเป็นศูนย์รวมแห่งความฉิบหาย ในศูนย์รวมแห่งความฉิบหายเพื่อ มึงสะกดเลยที่คำว่าหวย หอหีบ วอแหวน ยอยักษ์ หวย ในฉิบหายเพื่อ แล้วมึงรู้ไหมหนูนุ้ย หอหีบมาจากคำว่าอะไร หอหีบมาจากคำว่าอะไร หอหีบมาจากคำว่าหายนะ โอ้ นั่น ถึงวอแหวน วอแหวนมาจากคำว่าวินาศ โอ้ นั่นก็เนียน ถึงยอยักษ์ ยอยักษ์หมายถึงยับเยิน หอหีบ วอแหวน ยอยักษ์รวมกันแล้ว เนียนเช็คๆ แต่เจอเพื่อเบอร์ โอ้ จริง แต่นะคำทุกคำยังที่มา อ๋อ ยังที่มาเป็น ยกตัวอย่างคำว่าดวง นายเท่งดวงดี นายนุ้ยดวงดี คำว่าดวงก็มีที่มา คำว่าดวงนี่ ไหนมีที่มาเพื่อ สะกดคำว่าดวง ดอเด็ก วอแหวน งองู ดวง นั่นหมายถึงเพื่อ แล้วมึงรู้ไหม ดอเด็กหมายถึงอะไร ดอเด็กหมายถึงเด็กคอย เด็กคอยอะมึง เด็กโซ่ทอหวด เด็กผู้ใหญ่ปลา เป็นเด็กคนเฒ่าๆ เติบๆ สักนิด เด็กนายห้างโกย วีรพันธ์ อ๋อ ดอเด็กหมายถึงเด็กคอย เป็นคนเด็กคนเฒ่าๆ เติบๆ สักนิด แล้ววอแหวน วิ่งเต้นแหละนี่ เป็นเด็กคนเฒ่าคนโตแล้ววิ่งเต้นกันสักนิด แล้วงองู เหินละแหละนี่ โอ้ จริง ปอติ โอ้ นี่คำทุกคำมีที่มา กูได้รู้ได้เท่งว่าตดเล่นใจได้มิน ฮะ กูรู้แล้วคำว่าตดใจได้มิน แล้วซอย สะกดเลยที่คำว่าตด ตอ ดอ ตด แล้วหมิ่นเพื่อ มึงแลเท่งตั้งแต่ตอกับหมิ่นนี่ตาย แล้วบวกดอเข้าไปแล้วไม่หมิ่นเพื่อ โอ้ จริง ชัดเจนนะหนูนุ้ยฟ้าผ่า อ้าว นี่กูบอกตรงๆ แต่ถ้าครูไม่หยิกออกได้เตรียมชั้น 3 กว่านี้กูได้เป็นนายกแล้ว ว่ามึงนี่ อ้าว มึงเล่นชัดเจนนี่กู ฟ้าผ่าไม่แน่ได้เป็น ส.ท. เหมือนท่าน ส.ท. หวดพรือละกู มึงนี่ ส.ท. สมาชิกเทศมนตรีจำตอนแล้วกู แล้วไซที่ครูได้หยิกออก คือพันนี้ เต็ง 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 ไซพอดี คืนนั้นก็รับหนังตะลุงมาเล่นในวัดแถวๆ เนี้ย หนังไหร อาจารย์ทวี พรเทพ อาจารย์เรานี่แหละ อ๋อ คืนนี้มาให้กำลังใจลูกศิษย์มาจากจังหวัดพัทลุงมึงแหละ อ๋อ ท่านอาจารย์ทวี พรเทพ เออ คืนนั้นเล่นเรื่องสองมึงพอดี สองมึงพรือ สองเท่ง อ๋อ ไอ้กว่าแควนนั้นเนี่ย แหมสองมึง ถึงทีนี้กะกูนั่งแลว่ากูไอ้แลนี่ว่าเท่งสองตัวมันพบกันป่าดอย ถึงทีนี้กันนั่งแลกะกูไปโรงเรียนไซ ไปโรงเรียนไซ เออ ถึงวันนั้นพอดีก็เรียนแม่กุ้งกันพอดี เรียนแม่กุ้ง เออ ไอ้ถึงครูนุชสะกดมาแล้วกูจะรู้ที หันเออไว้หลับอยู่กู เพื่อนนุก็ตาม ก งอ กง ข งอ คง ก งอ คง ตามมาเรื่อย ตามมาเรื่อย เออ พอถึงกู ด งอ อะไรนายหนูนุ้ย มึงว่าพรือ ไข่พับครับ แล้วไข่พับพรือ แล้วก็งอกำพับมันเลยปะนั้น